สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะคะวันนี้เรามากินอาหารด้วยกันนะคะมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ข้อยออกเดินทางคนเดียวปกติข้อยก็จะมากับหมู่เนาะค่ะเนาะ ข้อยก็ลองมากินอาหารอยู่ในห้างนะคะเดินตามพี่แกนนะคะเดินตาม พี่แกนของเราเนาะขอบคุณ POPATAS ขอบคุณพี่แกนที่แนะนำในสิ่งที่สวยงามให้กับเรานะคะ ได้มีชีวิตที่ดีคิดในสิ่งที่สวยงามเราก็มอบสิ่งสวยงามให้กันมื้อนี้ก็มาอยู่ห้างนะคะเป็นวันหยุดนะคะไม่ได้ทำงาน ก็ รู้สึกว่า ลอง มื้อนี้ก็มาห้างผู้เดียว เราก็มากินข้าวนะ ก็สิมี มื้อนี้สิกินปลา แล้วก็สิกินสลัดเนาะกินง่ายๆนะคะรวมทั้งหมดเนี่ยก็ 22.50 ยูโร บ้านเราก็สิจักบาท <laughs> แต่เราบ่ต้องไปคิดเนาะเรากินแค่มื้อเดียว ตอนเย็นก็ไม่ต้องกิน เราก็ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะแบบอย่ากินเยอะ ดื่มน้ำเยอะๆเหมือนที่พี่แกนบอกเราเนาะสุขสนุกร่ำรวยสุขภาพดีได้ไปเที่ยวรอบโลก การที่เรามาอยู่เมืองนอกเนี่ย ความเป็นอยู่เป็นแบบใดยากบ่จั่งซี้แหมจ้ะก็สิเว้าประสบการณ์ให้ฟังเนาะกินไปนำเนาะ ใหม่ๆก็ยากเด้พี่น้องจ๋าใหม่ๆเนี่ยเพราะหยังหนึ่งเราต้องเรียนรู้ภาษาเนาะภาษาก็แปลกๆจะแม่นอิหยังบุหมุนเอ้เล่สำหรับข้อยนะ เนี่ย Io mangio la pesce ข้อยกินปลาเนาะ คันสมมุติว่าอันคุณกินก็ tu mangi lui e lei mangia มันสิผันไปทั่วแหมค่ะแต่ก็ช่างมันเถาะภาษาข้อยเรียนไปเนาะ ข้อยมาอยู่4 ปีก็งุมๆเซาๆเด้ ก็โอเคอร่อย กับข้าวมื้อนี้เนาะก็มีไข่ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะไข่เขาก็เฮ็ดสวยๆแล้วก็จะมี อันนี้มัน สิเป็น บ่รู้อะ ข้อยก็สั่ง เป็นคือบุฟเฟต์จั่งซี้แหมจ้ะเดี๋ยว ข้อยเอาพริกไทยใส่จักหน่อยก่อน โรยด้วยพริกไทยเนาะ อาหารเรามันก็สิได้แบบ แซ่บๆหอมๆแล้วก็ บีบบักนาวใส่จักหน่อย แซ่บๆเฮามื้อนี้ มื้อนี้เฮาเป็นวันหยุดของเฮาเนาะ เฮาบ่ต้องทำงาน ข้อยทำงานเป็น badante <laughs> badante ทางนี้ก็จะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ อยู่กับผู้เฒ่าเด้ ดูแลเพิ่นเนาะ ก็ได้เงินดีอยู่ค่ะ ก็เดินตามที่แกนบอก แล้วเราก็จะได้เจอในสิ่งที่สวยงามเนาะเพื่อนๆ เพิ่นบอกว่าจั่งใดเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่ง อธิษฐานเบิ่ง เสกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดสมาธิให้ อะไรนะ ไมโครชิปอยู่หลังท้ายทอยเนาะ ก็ลองทำเบิ่ง แต่ข้อยคิดว่ามันโอเคนะ รักและศรัทธา เราก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกัน จะช้าจะเร็วอยู่ที่เราทำเนาะ มีเวลาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ไข่เขาก็แซ่บอยู่ ข้อยเป็นคนกินง่าย ข้อยอยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ทำงานก็บ่เหนื่อย สบายๆ แต่ว่าถ้าเฮารู้จักศาสตร์หมอแกนนะ ข้อยบอกให้เลยว่าชีวิตน่ะ ถ้าสิตกก็บ่ตก ดีขึ้น ดีขึ้นนะจ๊ะ อธิษฐานแบบเสกเนาะ เพิ่นบอกน่ะ ให้มีเงินเข้ามาในบัญชี ให้มีหยังไปจั่งซี้ แต่มันก็ได้เด้ บ่แม่นว่าข้อยบ่นั่นเด้ แล้วก็น้ำหนัก ข้อยก็ได้น้ำหนักจักรวาลเนาะ น้ำหนักจักรวาล จะทำให้เราเนี่ย ดึงดูดทรัพย์ได้จั่งซี้นะจ๊ะ ข้อยก็เลียนแบบ ข้อยก็เดินตามพี่แกนเนาะ เพิ่นก็เข้าห้าง กินอาหาร มันสิเป็นมีเมนูสำหรับในแต่ละวัน ราคาก็พอฟัง อาทิตย์หนึ่งมากินเทื่อ 6 มื้อ กินอยู่บ้าน อาทิตย์หนึ่งมากินอยู่ในห้าง แล้วก็มาเดินช้อปปิ้ง เบิ่งของมียี่ห้อ แต่ตอนนี้น่ะ เบิ่งไปก่อน เสกเงินได้ ข้อยก็สิเอากุชชี่แบรนด์เนมเนาะ อิตาลีน่ะ ของแบรนด์เนมเพียบ กุชชี่ ชาแนล มีแต่สวยๆ พี่น้องจ๋า ค่ะ กินข้าวก่อนนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่อง POPATAS NAN SANMARINO นำแหน่เด้อจ้า ข้อยก็มักเฮ็ดเนาะ ข้อยมีหยังสิ่งที่ดีๆ ข้อยก็จะเว้าให้ฟังเนาะ ทำสมาธิดียังไง ดื่มน้ำทำฟาสติ้งดียังไง เฮาก็เบิ่งไปนำกันนะคะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะ สุดยอดนะคะ ไม่เป็นโรคอะ เป็นลาภอันประเสริฐของทุกๆ คนนะคะ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ Ciao, arrivederci, salutare a tutti, ciao ciao.